ปลาส้ม
ปลาส้มหรือส้มปลาเขาเรียกยังไง อันนี้สองคำเนี่ยค่ะ บ่กล้ากัดคำนะ
กินไปง่ายๆ พี่น้อง
สุดเท่านั้นล่ะพี่น้อง ส้มปลา ของแซ่บเลยแหละ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พบกับช่องสาวในพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องกินส้มปลาพี่น้อง
ส้มพริก
กินง่ายๆ พี่น้อง ส้มปลา มา มา ส้มปลาตอน
คนเตะกระจ้อกับมี
มะเขือ
มาแม่พี่แปร
แตง กินได้
กินดอก ส้มปลาแซ่บนะ
นี่ ส้มปลา ปลาส้ม
ปลาส้มหรือส้มปลาเขาเรียกยังไง โอ้ ดูพริกก่อน อันนี้สองคำเนี่ยค่ะ บ่กล้ากัดคำนะ
กินไปง่ายๆ พี่น้อง
อ่ะ ได้ปะ สุดเท่านั้นนะ
ครับ มะเขือม่วงนะ
สุดเท่านั้นล่ะพี่น้อง ส้มปลา ของแซ่บเลยแหละ
กินง่ายๆ พี่น้อง วุ่นวายอย่างหลายเนาะ บรรยากาศคือเก่าหน้าบ้าน
ดูดิ จิ๋วมาก โอ้ แป๊บเดียว มันห่อหนึ่งแล้วเหรอ โอ้ เย็นมาก
ลมแฮงพี่น้อง
เย็นแบบสดชื่นมากเลย ดู ตามมือนะ
รับเอา ลมแฮง
มันเขียวจัง ลมมันเย็น เย็นสบายมาก ข้าว
เอาไหมลูก ผักมันกึ่งปลา
แมงวัน โอ้โห มัน โอ้โห นอนทำไมวะ ตัวนี้น้อย กินตอนนี้บ่เผ็ดหรอก พูดแหละ เอาน้ำปุ๊บ มาบ่วงมา ซดต้มจืดลูกสาว
โอ้ เผ็ดพี่น้อง เผ็ดมาแล้วบัดนี้
อร่อย
จะแม่นบ่
เออ นั่นแหละ
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มพี่น้อง บ่หมดเนาะ หน่อยเดียวพี่น้อง อิ่มหมดข้าวสองห่อ
โดย
เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ว่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องสาวในพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สบายดี